สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่จอยนะคะจะมาอธิบายถึงตัวนี้ค่ะ ECOVACS X ทู Combo ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่นะคะทุกคนกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ถูกต้องไหม สำหรับตัวแม่จอยเองนะคะ หลังจากที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ robot มาหลายรุ่นนะแม่จอยบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะตัวนี้นะคะมีทั้งตัว robot และเครื่องดูดฝุ่นแห้งในตัว ทุกคนดูนะคะดีไซน์ทันสมัยมากๆนะคะ เหมาะสำหรับบ้านที่กำลังคิดจะมี robot นั่นเองค่ะ หรือถ้าบางคนนะคะอยากที่จะให้ของขวัญคนรู้จักนะคะ แต่ไม่คิดว่าแบบคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเราจะซื้ออะไรให้เพื่อนดีอะ robot เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ แล้วเพื่อนคุณจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จอยนะคะทำคลิปนี้จบเรียบร้อยนะคะ คุณก็ลองตัดสินใจดูว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุณชอบและตอบโจทย์คุณหรือไม่นะคะ แม่จอยขอทำการอธิบายนะคะ ในส่วนของการดูดฝุ่นแห้งก่อนก็แล้วกันนะคะ ดูดฝุ่นแห้งรุ่นนี้นะคะเขาจะมีหัวแบบนี้ทุกคน นี่ค่ะ หัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ การใช้งานง่ายมากๆ ก็คือแค่กดตรงนี้ แรงดูดเขาจะมีสองระดับนะคะ อันนี้ระดับแรก และอันนี้ระดับที่สองค่ะ ตัวกระบอกนะคะ จะมีการเก็บตรงนี้เนาะ กดแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะเป็นกระบอกเก็บฝุ่นแบบนี้ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้มีข้อดีก็คือเราไม่ต้องเทกระบอกเองนะคะ รุ่นนี้สามารถดูดเก็บฝุ่นได้เอง โดยที่เราไม่ต้องมาทนดมฝุ่นนะคะ ที่มันตีกลับเข้าหน้าเรานั่นเองค่ะ และไม่พอนะคะ รุ่นนี้ยังมีที่เก็บตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นช่องลับนะคะ เป็นช่องลับเก็บนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ สามารถใช้ในเรื่องของการดูดฝุ่นนะคะ ใช้ในเรื่องของการดูดฝุ่น ที่นอน โซฟา พรม ดูดฝุ่นค่ะ นี่ ดูดได้แบบสบายๆเลยนะคะ ดูดลื่นด้วยนะ หัวนี้สำหรับดูดพวกจุดตามที่มีขี้จิ้งจกนะคะ ใดๆ ฝุ่นตามขอบ ต่างๆนะคะ นี่ แรงดูดดีมากๆเลย ส่วนหัวดูดแห้งนะคะ เราก็สามารถดูดได้ตามจุดต่างๆค่ะ รุ่นนี้จะมีไฟเรดด้วย เพราะบันไดยังเป็นจุดที่เราจะต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นอยู่นะคะ หลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อย เราก็เอากลับเข้าที่แบบนี้ค่ะ และหัวนี้นะคะ เราก็ทำการเก็บเข้าที่แบบนี้เช่นกัน กดลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ และตัวเครื่องเขาจะทำความสะอาดนะคะ ตัวกระบอกนี้ก็จะไม่มีฝุ่นเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลย Robot ของรุ่นนี้นะคะ สามารถสั่งการผ่านเสียงได้ค่ะ โอเค ยีโก
ยินดีให้บริการ
ทำความสะอาด
โปรดควบคุมฉันออกจากสถานีและลองอีกครั้ง ตกลงเริ่มดูดฝุ่นและถูพื้นบ้านข้างหลัง
หลังจากสั่งการนะคะ เขาก็จะเริ่มทำการล้างนะ ล้างตัวผ้าอะไรใดๆนะคะ ก่อนที่จะออกไปทำความสะอาดนั่นเองค่ะ รุ่นนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือนะคะ ตัวแปรงของเขามีความยาวนะคะ เพื่อจะปัดดูดเอาสิ่งสกปรกอะค่ะ ได้มากที่สุดตามขอบตามมุมนะคะ แล้วก็ความสูงตรงนี้คือไม่ได้สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปที่ใต้ตู้โซฟาใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายๆมากๆเลย แล้วก็ตัวตัวม็อบนะคะ ผ้าม็อบจะเป็นแบบผ้าม็อบกลมๆนะคะ ก็สามารถแบบว่าทำความสะอาดได้สะอาดลึก ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ในความรู้สึกของแม่จอยแม่จอยว่าม็อบที่เป็นหมุนๆนะคะ จะทำความสะอาดได้ค่อนข้างหมดจดมากกว่า และรุ่นนี้นะคะยังสามารถสั่งการด้วยการใช้แอปพลิเคชันนะ การประเมินนะคะของรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบเนี่ยเป็นแบบ ทรี ดี นะคะ เห็นภาพได้แบบค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีในส่วนของเอ่อตัวที่สำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเขากำลังจะออกไปทำความสะอาดแล้วนะคะทุกคน อันนี้พอดีเขาเห็นแม่จอยขวางทางเขาอยู่นะคะ เขาก็เลยขึ้นพรมนะคะ เพื่อจะข้ามไปตรงนั้น นี่เริ่มทำความสะอาดแล้วค่ะ ถ้าสังเกตแปรงปัดเขาจะยาวมากๆเลยนะคะ เห็นไหม เวลาถ้ามันมีสิ่งสกปรกมันจะปัดแค่เข้าไปในเครื่องได้เยอะขึ้น เนี่ยเห็นไหม ใต้นี้คือแบบ เตี้ยนะ แต่ว่าเขารอดไปได้หมดเลย แล้วก็ผ้าถูนะคะ ชิดสนิทพื้นไปเลยเห็นไหม แล้วคือปกติอะแมวแม่จอยอะเขาจะเป็นคนกลัวเสียงดังมากนะคะ แต่รุ่นเนี้ยมันเบามากๆทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวดูนะ เขาจะมีการเว้นระยะห่างนะคะ เห็นไหม เขาจะมีการเว้นระยะห่างนะ ก่อนแล้วรุ่นนี้นะคะสำหรับตัว robot นะทุกคนก็คือมีการทำความสะอาดด้วยน้ำร้อน หกสิบ องศา ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ แล้วก็เนี่ยในส่วนของการเนี่ยเข้าสถานีต่างๆนะคะ ก็คือตัวเครื่องเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเองครบวงจรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครกำลังหาอยู่นะคะ ถามตัวแม่จอยว่ารุ่นนี้น่าสนใจหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะคะ ใครกำลังตัดสินใจตัดสินใจได้เลยจ้ะ ใครที่เป็นสายพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ แล้วก็ต้องการในส่วนของพวกเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ ก็สามารถกดติดตามแม่จอยไว้ได้นะคะสำหรับนะคะคลิปนี้แม่จอยขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ